โอ้ย <laughs> กำลังไปเด้อพี่น้องโอ้โหรถ
แก้วน้ำมันก็เก่งกัก
มันไม่เข้าเหรอลูก ถ่ายถนนหนทางนี้เรามาตรงคลองไหนนี่ สวัสดีเด้อเพื่อนๆตอนนี้กำลังเดินทางไป เซียร์รังสิตไปฉีดวัคซีนเมื่อกี้ไปถนนเส้นหลักรถติดก็เลยมาถนนเลียบคลอง วันนี้อยู่คลองสองสะพานแดงหรือเปล่าเมื่อกี้ น้ำเต็มคลองเลยพี่น้องเห็นบ่อน้ำเต็มคลองเลย น้ำเต็มคลองเลยโอ้ตาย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  วันนี้เรามีโชเฟอร์ขับรถให้ดิเราจะไปฉีดยาพร้อมกัน อันนี้ศาลเจ้าคลองหนึ่ง ศาลคลองหนึ่งพี่น้อง ศาลอะไรเขาเรียก พ่อมาทางลัดเหรอ เห็นบอก3 ล้านคนดูกลับกล้องมาดูหน้าอันเพอเวอร์ นั่งอยู่กับลูก แม่ยังไม่ได้นั่นเลย เขาบอกให้กินน้ำเยอะๆเนาะ ได้บ่ หลดพี่น้องน้ำเต็มคลอง น้ำเต็มคลองโบกมือทักทายเบื้องถนนดีกว่า อุ้ยสะพานสะพานสะพานขึ้นสะพานคลองหนึ่งเด้อจะลัดไปไหนนี่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนี่ สะพานดูแมคโครดูแมคโครแมคโครหนุนแมคโครน้อยแมคโครน้อย เห็นแมคโครน้อยโอ้เขาขุดคลองโอ้เขาเตรียมค่ะพาดน้ำเต็มคลองพี่น้อง โอ้ย สิท่วมแหล่บ่ท่วมแหล่ <laughs> บ่ท่วมดอกปุ่นเขาเอาแมคโครมาขุดกันแล้วนุ่น โอ้เขาเอาแมคโครมาขุดแล้วที่นี่ที่ไหนสะพานแดงเฮ้อ เฮ้อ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 เลี้ยวรถแล้วเลี้ยวรถหลีกหนีหลีกหนีความอันนั้นความรถติด มาซอกแซกมาทางลัดหุ่นนะทางลัดบอก ซอกแซกมาทางลัดคุณสาขับรถให้2 ล้านคนดูไปด้วยกันจ้า ไลฟ์ไปยาวๆเนาะ ไลฟ์ไปเรามีขาตั้งกล้องอันนี้ ขาตั้งกล้องติดรถอ่ะ มันจะอยู่บ่ล่ะนี่ บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์เหรออุ้ยสะพานสะแพนสะแพน มากับน้องพอเพียงมากับน้องหมูพีจ้าพอเพียงก็อยู่นี่แหละ พอเพียงก็อยู่นี่แม่ผึ้งก็อยู่นี่ <laughs> แม่ผึ้งมีแมสอยู่เด้อยังมาหนูเขาปิดแมสปิดแมสแมสกับมีอยู่ แมสกับมีอยู่มือกับไปบังกล้อง สู้ๆค่ะวันนี้ไปฉีดซิโนฟาร์มจ้าสู้ๆโบกมือทักทาย2 ล้านคน กำลังเดินทางมีพลขับ <laughs> พลขับไม่ชอบกล้อง ไม่ชอบกล้องดูถนน ไซนี่สะพานใหม่หลักสี่ มาสั่นกรุงเทพ ดอนเมืองคลองหนึ่งอันนี้เป็นคลองหนึ่งก็จะเข้าไปก็จะเป็นเขต กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลกภพโลกรัฐราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิตสักทัตยะวิษณุกรรมสิทธิ์จำได้เลยเพลง <laughs> ชื่อเมืองกรุงเทพชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกคือ แบงคอกของเราเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วเข้าเขตดอนเมืองเขตอหย่างนี้สะพานใหม่ลำลูกกาอย่างนี้โอ้ไป กุละจ้าไปโอ้ย จักอะไรบุบุ รถก็ติดพูดอ่ะปูนปานปูนปานใส่กันอยู่อันนี้คือถนน ที่จะไปดอนเมืองเด้อแม่ผึ้งไปไม่ไกลหรอก เซียรังสิตมาสันยังอยู่เขตรังสิตอยู่ใช่ไหมพ่อ รังสิตกรุงเทพรังสิตมันก็ติดกันเนาะคล้ายๆว่าอยู่ชานเมืองโอ้ย อยู่ชานเมืองก็ยังเห็นต้นไม้สีเขียวอยู่เกาะกลางถนนก็ยังมี ต้นไม้นู้นไงต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่
ใกล้ถึงเซียร์แล้วนะเห็นไหม
ใกล้แล้วเหรอโอ้ยจะฮอดแล้วพี่น้องมาข้าวเดียวเซียรังสิตพนะ เซียรังสิตเด้อพี่น้อง ไลฟ์ไปยาวๆอยู่เป็นเพื่อนเป็นหมู่กันเด้อ อยู่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกัน หันหน้ามาดูอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าแม่ผึ้งอยู่นี่จ้ามัดผมเรียบร้อยเตรียมไปฉีดวัคซีน แล้วเด้อจ้าเด้อลูกสาวก็อยู่นี่มาในทีมนางงาม <laughs> ทีมนางงามไปฉีดวัคซีน อีอุ้ยฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดแล้วปูนปูนเซียร์รังสิตปูน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจ้าอยู่แถวนี้แหละสวัสดี1 ล้านคนดูขอบคุณที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกัน
เซียร์รังสิตมันอยู่ติดกับตรงข้ามตลาดสี่มุมเมือง
เหรอนี่ตลาดสี่มุมเมืองอยู่ทางนี้นะครับพี่เพื่อนๆเอามีรถ มีรถมีรถตลาดสี่มุมเมืองอยู่ทางนี้เซียร์รังสิตอยู่ฟี่อู้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไล่สดให้เบิ้ง สายเข้าพอ เคยมาอยู่เด้มาเลือกตั้งเนาะตอนนั้นเขามาเลือกตั้ง จำได้ว่ามาเลือกตั้ง
ฮัลโหลครับเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้มาห้างนี้อีกเลยนานมากๆนานมากๆแล้วที่ไม่ได้มาหนังมีป้อมป้ายป้อมยามป้อมหยัง
ครับ ครับ
ป้อมยามป้อมอะไร เห็นบอก
มันต้องลุนประมาณครึ่งเซนนะเฮีย
โอ้ยเขาเจ้าก็มาฉีดยาให้หลังได้เมื่อนี้เทศบาลรังสิตนี่นัดประชาชนมาฉีดยา
ระยะลุนของมันน่ะ
เบิด นัดประชาชีมาฉีดยาพวกเดียวเสียรังสิต
ฟิตไม่ได้มันจะยันไม่ได้มันจะแน่นไม่ได้มันต้องฟรีประมาณครึ่งเซนน่ะ
ถ้าลูกค้าก็โทรมา ลูกค้าก็โทรมาเด้อพี่น้อง
ใช่ครับ
เอ้าเขาก็ให้ไปวันนี้ไปทาง
ครับครึ่งเซนประมาณครึ่งเซน
กำลังอยู่ทาง
รุนนิดหน่อย ไม่ใช่ว่าฟิตแน่นเปี้ย มันจะไม่ได้นะมันจะดันลูกคอกพังไง
อันนี้คือ เซียรังสิตเดิมตึกลาบ้านช่องพี่น้องฟ้าทางเงียบเหงาโควิ
ไม่รู้ละครึ่งเซนนะกี่มิลก็ไม่รู้แหละ
ดทำให้เงียบเหงาปกติรถนี่จอดเต็มอยู่เลยนี่ อันนี้ไม่มีรถเลยพี่น้อง
ครับ แล้ว เครื่องมันเป็นยังไงเครื่องมันเป็นยังไงมันรู้ยัง
3 ล้านคนดูไปฉีดวัคซีนกันจ้า
อ๋อ
อันรถเศร้าติดแล้ววันนี้มาเขาว่าข้างในแล้วพนักงานพุ่นน่ะย่างลุยลุยลุยไป
อืม
ย่างลุยลุยลุยไปไล่เบิดมือละมือนี่ออกนอกสถานที่ทุกทีทุกทีแม่ผึ้งมีแต่ไลฟ์อยู่ในสถานที่ไหมมีแต่ไลฟ์อยู่ในบ้านบ่ได้เห็น
เกียร์สี่ไม่มาใช่ไหม เกียร์สี่เกียร์สี่นี่เกียร์นี่มันเป็นของ
มุมใดเลยบ่ได้ไปทางไหนเลย
เกียร์สุดท้ายมันเป็นของอีซูซุหรือของแลนด์โรเวอร์
ก็เลย ไล่สะกอนมือนี่ฉีดวัคซีนจ้าลูกค้าที่สั่งของขอประทานอภัยเด้อวันนี้งดส่งของก่อน
แลนด์โรเวอร์เกียร์ ZF มันเป็นของเยอรมันนะ เกียร์
เพราะว่า ต้องมาแต่เช้าเนาะเราต้องเอาชีวิตเราให้รอดก่อน
เกียร์ออโต้มันของมันแล้วของแลนด์โรเวอร์มันจะเป็นของเกียร์
ใครส่งของก็ได้แน่นอนนะจ๊ะเด้อคุณอะไรมาดู3
ZF ของเยอรมัน
ล้าน 4 ล้านคนดู
ไม่
เข้ามาในเซียรังสิตจ้า
มันต้องลุนครึ่งเซนอะไรเงี้ย
คนกำลังอื้อลืดอื้อลืดอื้อลืด
หลวมนิดหน่อยไม่ใช่มันชิดแล้วมันแน่นมันยัน
รถกะเก้ากะห้างแล้วล่ะ คุณสา
มันจะ
เพิ่นกำลังอันนี้อยู่เพิ่นกำลังคุยงานอยู่
ใช่
พูดนะมองจอดรถปุ๊บเป็นโดม
เกียร์สี่ไม่มาเฮียลองล้างกองเกียร์แล้วก็ล้าง solenoid
ไม่ค่อยได้มาเลยนะลานจอดรถนะคะนี่
ดูนะ
อันนี้เป็นลานจอดรถเซียรังสิตเด้อพี่น้องเผื่อใครบอกเคยมาเผื่อใครเคยมากับเบิง
ลองดู
<laughs> เบิงว่าความ
ผมก็ไม่ได้มีความรู้มากเท่าไหร่หรอกก็ต้องให้เพื่อนนอนทำให้
เว้งว้างว่างเปล่า ของ สถานที่จอดรถแทบจะไม่มีรถจอดเลยโอ้ย บาสิมาแต่7 โมง <laughs> ค่าอยากลูกอยากเต่า
แล้วค่อยคุยกันใหม่นะเฮียผมวันนี้ผมพา เมียมาฉีดวัคซีน
มาฉีดวัคซีนวันนี้
ครับ
ป้าดไม่มีรถจอดเลยอ่ะพ่อ
ทำไงดีวะทำไม
<laughs> จอดไหนก็จอดโอ้ทำไมมันใช่ไหมล่ะมันวันนี้ไหมล่ะมันก็โทรมา
โอ้วันนี้แหละ
วันนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่วันไหนด้วยนี่
เอาจอดนี่แต่ตรงนี้แหละล่มๆจะจอดใกล้ๆจอดใกล้ๆทางเดิน
เดี๋ยว จอดไหนก็ได้มัน ไม่มีคน
จ้าจอดเลยพ่ออันนี้มันสลับด้านนู้นเราต้องทะแยงไปกับเหมือนกับเขา เราต้องจอดทะแยงเหมือนเขา ทำไง เอาไหมเอาถอยรถมาเฮ็ดทะแยงคือเขาพ่อ พ่ออย่าไป
ตรงนั้นก็ได้
เขาเฮ็ด
ไม่มีคนมาห้างเท่าไหร่หรอก
จอดใกล้ๆจังสิก็ได้นี่โอ้ยต้นไม้หัวกลมโกโดอยู่หัวกลมโกโดโกโดอยู่
อ่ะ
4 ล้านก็ดูโอ้ยบ่ค่อยมีรถเลยทุกเทื่อเข้ามาโบกมือทักทายพี่มอ
ลุง ไม่มีคนโอ้ยคน มาแบบห้าง
มาเหมียวเพิ่งมาฉีดวัคซีนจ้า พาครอบครัวมา
ดีลก
ถ้าอยู่บ้านก็เด็กน้อยอยู่บ้านก็ไม่กล้าเอาขังไว้ก็เลยหอบกันมาเลย เราก็ต้องป้องกันก่อนด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะลงจากรถเราต้อง อันนี้ก่อนพี่น้อง นี่จังไหน
เออ
เอาฟ้าวเด้อเอาฟ้าวเด้อ ตั้งสักก่อนเดี๋ยวแม่ใส่แม่ก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆเตรียมปากกาเตรียมบัตรประชาชนพ่อหาปากกาเขาบอกให้ปากกาของไผ่ของมัน พ่อหาปากกาเด้อแม่ได้แล้วนะปากกา ไปท่านผู้ชมแล้วอ่ะพ่อเพียงลง อึ๊บ ลง เศร้าเล่นเกมลูกเศร้าเล่นเกมมาไปมาไป มาไป ลงแล้วเอายังลงอีกบ่อันนี้ของพ่อบ่ ลงจากรถพี่น้อง ลงจากรถลืมอะไรไหม ลืมอะไรไหม แม่ว่าจะเอาไอ้โน้ตไอ้ อะไรเขาเรียก คล้ายๆโน้ตบุ๊กอ่ะ เอาไปให้ร้านเขาดูด้วยเพราะว่ามาแหล่งมันแล้วเซียรังสิตนี่เขาจะไอ้ พวกมือถือพวกอุปกรณ์ พอเพียงอย่าไปลูก จะเด่นด้านนี้เด้อพี่น้อง โอ้เขาคือว่าถนัดเนาะจับกล้องไลน์นี่ จับกล้องลายนี้ไม่ถนัดเลยสวัสดีจ้าไปเที่ยวไหนไปฉีดวัคซีนค่ะพี่นพสวัสดีค่ะ มาฉีดวัคซีนอยู่เซียรังสิตจ้ะ มาลูกมา อยู่กับลูกสาวแสนสวย อันไล่ทางนี่บ่ถนัดเลยพี่น้องพอเพียงมาเดี๋ยวรถชน อย่าข้ามมานะลูก7 ล้านคนดู อ่ะปิดประตูรถปิดประตูรถพี่ปิดประตูรถก่อนลูก จ้า พ่อล็อกรถไปเลิกเล่น เลิกเล่นโทรศัพท์เก็บเดี๋ยวข้ามถนนเดี๋ยวรถชนมาให้แม่ก่อนลูก มาให้แม่ก่อนนะครับคนเก่งไป ลูกชายมากันลูก มีลูกสามแต่มาสองคนโตเฝ้าบ้านคนโตไม่อยากมา ฮะ
เร็ว
อ้าวหมูพี หมูพีไม่มีแมสเหรอลูกแมสอยู่นี่ จอดก่อน แมสหมูพีไปไหน แมส นี่ในกระเป๋าแม่ลืมอ่ะลูกอ่ะ
ใส่เร็ว
ใส่แมสใส่แมสแล้วลูกใส่แมส ใส่แมสใส่แมสอ่ะใส่แมสใส่แมส ปิดจมูกแน่นๆปิดจมูกแน่นๆ ไปเพื่อนเพียนไปน้ำกัน ไปน้ำกันพี่น้องไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน นี่แหละจ้ามาด้วยกัน ไปด้วยกันมาด้วยกันเรียกสุพรรณ ไปด้วยกันมาด้วยกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่ชุดสวยงามมา ไล่ทางนี้เดี๋ยวบอกมันไปทางนี้มันสิเป็นจังสี่จ้ะจับกล้องบ่ถนัดไหมเอ้า ไม่สามารถหมุนอุปกรณ์ได้ป่ะสะ ตั้งทางนี้กับทางนี้นะ จับเอาลูกเด้อพ่อเด้อ พ่อไปไหนแล้วรอพ่อก่อนพ่อ ทำอะไร รอป้าป่าก่อน รอป้าป่าก่อนพึบสู้ๆ6 ล้านคนดูขอกำลังใจหน่อยจ้าจะไปฉีดวัคซีนแล้ว เออ เดินไป เดี๋ยว หาขาตั้งกล้องก่อน เออ มันจังสีบ่เมื่อยมือ มันจะได้ไม่เมื่อยมือ เห็นแต่หน้าอันเพ้อเวอร์ อ่ะดูนอกสถานที่ก่อน เห็นบ่โอ้เขาจะปลูกต้นอย่างนี้ต้นพับพรึง พับพรึงเหรอนี่ต้นพับพรึงพอเพียงอย่าข้ามไปจับแม่จับค่ะ ป้าดบ่ค่อยมีคนเลยพี่น้อง ไม่ค่อยมีคนเลยสถานที่อันสวยงามพุ่นน่ะเขาปลูกต้นไม้ต้นไหลจับจับปลูกจับ เออคุณพ่อกำลังถามย้ำว่า ไปทางไหนพี่
ฉีดวัคซีนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เดินเดินเดินตรงไปตรงนั้นน่ะเห็นไหมสีทองนั่นน่ะแล้วก็เดินขึ้นเข้าไปตรงนั้นน่ะ
สีทอง สีทองไอ้เหลืองเหลืองคาดคาดน่ะเหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อไปไปลูกไปข้ามถนนข้ามข้ามจับเขาลูก จ้าขอบคุณมากค่ะ ไปทางคุณพี่น้อง พอเพียงขึ้นเกาะกลางถนนขึ้นมา เออ <laughs> คุณพ่อถือขวดน้ำ ย่างไปเลย อ้าวพี่มาทางนี้นั่นเดินไปกับพ่อ ลูกก็ดื้อดื้อเด้ มันสิหอดปะนี่อีหล่ะ4 ล้านคนดู เออ ไปพี่น้อง เดินเดินเดิน เดินเดิน แดนซีวิไลบ่ติ เออไปทางไหนนี่ เฮ้ยเขาเจ้าก็มาฉีดวัคซีนคือกัน เมียย่างบ่ เออมาลูกมา ย่างไปน้ำกันพี่น้องไปเป็นเพื่อนกันหน่อย <laughs> ต้องการกำลังใจในการฉีดวัคซีน เพราะของแปลกว่าเขาส่งวัดเศษมานั่นของพ่อของแฟนน่ะได้แอสตราไหมของพึ่งทำไมได้ชิโนฟาร์มไหมก็ได้บ่คือกันบุ <laughs> ให้ป้องกันเสื้อกันหลายตัววะติสวัสดีค่ะสวัสดีพี่แสงเดือนสวัสดีพี่นกจ้า สวัสดีสวัสดีพาลูกมาห้างมาฉีดวัคซีน จ้า นี่แหละนี่แหละ เออเบื้องแหน่ห่างมีซีรีแต่ละตนเขาเจ้าเนาะตึกลาบ้านช่องค่าเช่าดอกเบี้ยธนาคารสิเป็นเยี่ยงไรเศรษฐกิจพังไปหมดโอ้ย โลกอีหยังกับบุรุ โรคอะไรก็ไม่รู้มาทำให้พวกเรา เออ โรคระบาดวะติ โควิดระบาดบ้านเมืองพินาเศรษฐกิจไม่ดีหมอรำตกงานรายได้บ่ดี ฟังข่าวทุกทีพ่อจับลูกข้ามถนนค่ะ จับลูกข้ามถนน แม่เก็บไว้แล้ว ฟังค่ะอาข้ามอยู่กับแม่โทรศัพท์อยู่กับแม่เขาห่วงเลย ตรงสีทองทองนะเห็นเขาเดินกันอยู่นะ เดินขึ้นเกาะกลางถนนนะลูกนะ มุลอดเข้าไปรอดไป รอดไหมไม่รอดก็นู่นนะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอ่ะ มาเข้ามาลูกเข้ามาพอเพียงเข้ามาเกาะกลางถนนลูก รถจะเฉี่ยว ไปเด็กหน่อยยางยาง ฉีดกี่เข็มแล้วสวัสดีสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะพี่แสงเดือน <coughs> ฉีดกี่เข็มแล้ว เข็มแรกจ้ะ <coughs> เข็มแรกเลย มาไม่เคยมาสักทีเด็กน้อยไม่มีคนดูลูกก็หอบมาด้วย พี่ชายคนโตไม่ยอมมา นอนไม่ตื่นเล่นเกมดึกป้าเขาจะปลูกต้นไม้งามเนาะ โอ้ยเขาปลูกต้นไม้งามบอกพี่น้อง เห็นต้นไม้บ่ได้ด้วยแม่ผึ้งนี่ โอ้ย ดอกพลับพรึงดอกพลับพรึง พระแนวสวยงาม ฮะ บักลาไป พี่น้องไปน้ำกันพุ่นนะ มาเที่ยวห่างเซียร์รังสิตเด้อจ้าอยู่เซียร์รังสิต อยู่เซียร์รังสิตแล้วจ้า ฉีดเข็มแรกฉีดเข็มแรกกับคุณพ่อคุณสามี ไปย่างไว้นะไม่ ไป คุณน่ะลูกสาวอุ้ยลูกชุดลูกสาวก่อนนะคะ ชุดลูกสาวสวยงามนะคะ เปิดแฟลชก่อน อย่าเกาะลงเกาะข้างถนนเด้อ คุณน่ะเขาว่ามาตรงสีทองทองทองตรงไหนท้องอีหลี คุณน่ะเขาก็มาสีดคือกันมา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 ลูกมา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลูกคอยลูกคอยมาจับแขนอยู่ แม่จับแขนอยู่ดอกไม้งามบอก ดอกอีหยังนี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้สีม่วงม่วง งามงามงาม งามงามงาม คุณน่ะดอกราตรีก็มี สื่นสมธรรมศาสตร์ อันนี้ดอกอะไร คล้ายๆเข็มม่วงว้ายเข็มม่วงป้าไม่เคยเห็นนานแล้วเข็มม่วง ดอกเข็มม่วงพี่น้อง อันนี้ลิ้นมังกรกับ ไผ่ฟิลิปปินส์บุยเด็กเกษตรหูจักเบิดซื้อต้นใหม่อยู่ดิ มาฮอดแล้ว อุ้ยอุ้ยมาฮอดจอดถึง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง จุดคัดกรองล้างมือนะพ่อ
เมื่อเช้าเปิดให้เข้าอันนี้ยังไม่เปิดเข้าอันนี้อยู่ปะคะ
เราต้องล้างมือก่อนพี่น้อง ห้ามเข้าถ้าไม่ใส่หน้ากาก จุดคัดกรอง ผ่านจ้า เซ็นชื่อลงชื่อก่อน อ่ะไม่ลงเหรอ เช็คอินใครชนะ ว่าสั่น
เดี๋ยว
เอาแอลกอฮอล์ล้างแอลกอฮอล์ลูกปิดดีๆจมูกปิดดีๆ โอเคมามามาคนสวยมา มามาลูก เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว เที่ยวห่างพี่น้อง อยากขึ้นไปนะมันตรงไหน มันตรงไหนชั้นสองเขาบอกชั้นสองอ่ะจับลูกขึ้นบันไดเลื่อนจับแขนลูก
ทำดีนะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดเลี่ยน ขึ้นอุ๊บ โอ้ยพออีเม ค่อยๆไปค่อยๆไปกล้องทำไมมัว กล้องทำไมมืดมัว อ๋อ สวัสดีคุณนุ่นน้อยค่ะ แม่เพิ่งพาลูกมาฉีดวัคซีน หุ่นสถานที่พี่น้อง สถานที่ไลฟ์สด อุ้ยมีไมโลด้วยใครจะกินไมโล รักษาระยะห่าง พอเพียงหมูพีเอาไหมพอเพียงเอาไหมคะ นะคะเข้าแถว ยังไม่มาเดี๋ยวค่อยเอา ค่ะได้ค่ะปะ ลงชื่อยังไงอะไรยังไงเนี่ยมาครั้งแรก ฟ้าพี่น้องเห็นบ่
ไปลงทะเบียนตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยๆดูนี่ไงนั่งรอคิวที่เราเขาต้องมาจับคิวก่อนหรือเปล่า ได้ยินว่าเขาจับคิวก่อนนะ รอ30 นาที ที่มาฉีดวัคซีนหรือเปล่าคะ อ๋อค่ะต้องทำยังไงบ้างเอ่ย <laughs> มาฉีดวัคซีนหรือเปล่าคะ อ้อมไปเข้าข้างหน้าพ่อไป หมูพี่จับเอาลูกเด้อ ฟ้าเก้าอี้เขาเจ้าเฮ็ดไว้คนนั่ง นั่นไงพ่อนั่นไงตรงนู้นพี่ยังอย่าเข้าไป อ้อมไปทางนู้น ฟ้าพี่น้อง ฟ้าเก้าอี้แหม มาฉีดวัคซีนค่ะคุณออยสวัสดีค่ะ เพิ่งมาฉีดวัคซีนอยู่เซียร์รังสิตจ้า โบกมือทักทาย มาฉีดวัคซีนขอกำลังใจหน่อยเด้อคุณน่ะเบิ่งเก้าอี้เขาเจ้าจัดไว้ให้คนนั่งเป็นพันๆโตเลย เด็กหน่อยพี่ยังอย่าเดินก่อนแม่เดี๋ยวหาย มาแม่จับแขนไว้โอเค เบิ่งพี่น้อง มาฉีดวัคซีนจ้าแม่สง่า <laughs> มาห่อใส่ เขาต้องจับฉลากก่อนมั้งนี่ เพราะว่าเขานัด9 โมงไงมัน9 โมงหรือยังตอนนี้ เขานัด9 โมงมัน9 โมงกว่าหรอบ่ ให้เฮ็ดจังได ตามคิวนี่เด็กเขามีป้ายอยู่พ่อ เขาดูดิ นี่อย่างนี้อ่านก่อนเด้อ ผู้ถือบัตรนัดกระทรวงแรงงาน2 เข็มอีหยังนี่ อ่านก่อนเฮ้ยจะอีหยัง เมืองแรงงานแล้วก็2 เข็ม แพทย์รังสิต แรงงานไทย แรงงานไทยที่ไปเก็บผลไม้ในกลุ่มสแกนดิเนเวียวะสั่น ที่ต่างประเทศโอ้อีหยังนอน อีหยังนอนนี่ อีหยังนอ ประชาชนปราศจากเชื้อเข็มหนึ่ง เห็นบอกเวลาพี่น้อง ประชาชนปราศจากเชื้อ หมอพร้อมเทศบาลรังสิต โอ้ยเราเทศบาลรังสิตนี่หว่า ของเราเทศบาลรังสิตเด้อนี่ เทศบาลรังสิต8 โมงถึงเที่ยง โอเคพี่น้อง8 โมงถึงเที่ยงพะนะ เด็กๆ โอ้ยพี่น้องจักอะไร ไง อันนี้หรือเปล่าให้เขียนอันนี้หรือเปล่าพ่อ บัตรคัดกรองยอมรับวัคซีนโควิดต้องเขียนนี้ก่อนหรือเปล่าพ่อเนี่ยที่เขาให้ปากกามาเองเนี่ย มีแบบฟอร์มด้วยเพื่อนๆมีแบบฟอร์มให้กรอก ยินยอมมาสั่น โบกมือทักทาย นี่อย่างนี้กระดาษอย่างนี้ โอ้ยแว่นตาแว่นตา แว่นตามาบ่เนาะ โอ้ยแว่นตาอย่าว่าเถอะ แหมแว่นตาโอ้ยพี่ สวมแว่นก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> สวมแว่นก่อน เป็นคุณป้าขึ้นมาทันที แบบคัดกรองยินยอมรับบริการวัคซีนโควิดวะสัน อายุต่ำกว่า18 ปี โอเคเดี๋ยวปากกาแม่ ได้ป่ะเนาะ โอ้ยใส่แมสเหรอใส่แว่นตาฝ้าขึ้นพี่น้อง นี่เป็นไหน คัดกรองก่อนค่ะ เพื่อนจังสิฉีดให้โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาครั้งแรกทำอะไรก็ไม่ถูกเลยเนี่ยมันมีบัตร เอากำลังสินาง เอาไปซับ <laughs> ก็สร้างเขาเถอะขออนุญาตเขียนจ้ะ เอ้ยยังลูกเขียนคัดกรอง คัดกรองก่อนเขาถึงจะฉีดให้มาสั่นขอบคุณค่ะคุณออย ขอบคุณค่ะคุณออยที่แนะนำ โอ้ยมาในชุดกระโปรงแล้ววันนี้
อายุของกลางปี
เขียนเขียนพ่อเขียน ตายแว่นตาพี่น้อง ขออนุญาตด้วยจ้า คุณละโอ้ยคนนี่แหละคุณพ่อแล้วกำลังเขียนอยู่คุณพ่อกับคุณแม่ <laughs> คุณสากับคุณ ภรรยา โอ้ยอีพ่ออีแม่ปากกา ได้บ่เนาะปากกา ปากกาแม่ไม่ work เลยพ่อจ๋า หัวใจเต้นคอมจังหวะ ได้บ่นอ คัดกรองก่อนเขาจังสีนั่นให้ว่าสั้น เขียนชื่อนามสกุลอัมพิกาวิบูลย์อุทัยอายุ45เด้อ <laughs> เกิดวันที่4จ้า มีนาปีมะโรงมุติ <laughs> เบอร์โทรศัพท์ 961669ที่อยู่ 122ไล่ตั้งแต่อันนั่นไปฮะ ตำบลอย่างตำบลประชาธิปัตย์ อธัญบุรี จปทุม ธานี เอาปวดฉี่พะนะ เดี๋ยวแม่กรอกอันนี้ยื่นเขาก่อน อะไรเคยมีแพ้ ไม่เคยมีโรคประจำตัวรุนแรง ไม่มีไม่ใช่ อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์ <laughs> ตั้งครรภ์นะสั่นบ่มีจ้า ท้องว่างทำหมันแล้วปิดโรงงานแล้วไม่ใช่ คุณกำลังป่วยไม่สบายไหมแข็งแรงดีได้รับวัคซีน คุณได้รับวัคซีนไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ ยินยอมเหรอเจ้าพี่น้องยินยอมฉีด <laughs> ลายเส้นลงไป วันนี้11เดือน11 64โอ้11เดือน11 lucky number มาคัดกรองก่อนจ้ะ คัดกรองเสร็จแล้วพ่อ แม่เสร็จแล้วเอาไปยื่นนะทีนี้ นะพี่น้อง ไปยื่นฉีดวัคซีน อู้เก้าอี้นี่แหละไง อู้เก้าอี้พี่น้องเก้าอี้ อันนี้ทาง ลูกสาวปวดฉี่พ่อพาลูกไปห้องน้ำไหม ห้องน้ำอยู่ไหน ไอเขียนนี้เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
สักครู่ค่ะตอนนี้เลยค่ะจะโทรศัพท์
ไปพาลูกไปเข้าห้องน้ำ พ่อเอามายื่นเขาก่อน พ่อยื่นเขาก่อนนี่ยื่นคนนี้
มาจากที่ไหนคะมาเลย
เทศบาลรังสิตค่ะ
เทศบาล เข็มที่เท่าไหร่จ๊ะ
เข็มแรกค่ะเข็มที่1
มาจากซอย33รังสิตนครนายกคลอง2ธัญบุรี
อย่าดื้ออย่าดื้อ
วัดอุณหภูมิเลยค่ะเดินตรงความหน่อย
อ่ะพ่อวัด พ่อยืนวัดแล้วตรงนี้
รอนี่ของใคร
อัมพิกาอันนี้ของคนนี้
พี่มาวัดอุณหภูมิค่ะอันนี้ของใครอัมพิกา พี่ต้องมาวัดจ้ะเอาอุณหภูมิพี่จ้ะ
ได้ไหมคะ
ได้จ้ะพี่อายุเท่าไหร่
45ค่ะ
ไม่ฉีดนะ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
มานี่เลยค่ะ เข้าไปโต๊ะคอมที่หนึ่งเลยพี่
พอเพียง
เข้าไปโต๊ะคอมที่หนึ่งเลยค่ะ
พอเพียงมาลูกพอเพียงมา พอเพียงมา
พี่วัดอุณหภูมิยัง พี่วัดอุณหภูมิก่อน
อ่ะ โต๊ะแถวที่
โต๊ะคอมที่หนึ่งเข้าไปข้างในเลยค่ะ
เข้าไปเลยโต๊ะคอมตรงไหนว่างนั่งเลย1 2 3 4 1 2
แถวที่เท่าไหร่คะ
คุณนั่งเลยตรงไหนว่างคุณไปนั่งเลยนั่งก่อนเลยไปนั่งก่อนคนแรกเลย
อ๋อ ได้ขอบคุณค่ะ นั่งก่อนคนแรก
แถวที่มีคอมพิวเตอร์
อ๋อ
เขารออยู่โบกมือรับหน่อยจ้า โบกมือหน่อยจ้า
แถวที่มีคอมพิวเตอร์ ค่ะเทศบาลรังสิตค่ะ
SMS ส่งมาให้มาวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะต้องเอา SMS ให้ดูไหมคะหรือมันมีข้อมูลในคอมแล้ว
เออหนูขอบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม
อ๋อบัตรประชาชนสักครู่นะคะ แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย